กรณีเด็กคนหนึ่งได้ไหม11 ขวบ
ค่ะ
ที่ก่อนหน้านี้เป็นข่าวดังก็คือที่บอกว่าเหมือนกับหนีออกนอกบ้าน
ใช่
แล้วก็อ้างว่าพ่อกับแม่ตายแล้ว
อืม
จนตอนหลังเนี่ยนะฮะปรากฏพ่อกับแม่ไม่ได้ตายหรอกฮะแต่ว่าน้องเนี่ยหนีออกมาแล้วตอนหลังเนี่ยพม.เขาก็รับตัวมาเพราะน้องแผลทั้งตัวเลย จนตอนหลังคุณพ่อคุณแม่ของเด็กก็บอกกับเราเนี่ยนะว่า
ค่ะ น้องเขาทำร้ายตัวเองอืม
เลี้ยงลูกไม่ไหวเหตุผลก็คือที่เลี้ยงลูกไม่ไหวเนี่ยก็เป็นเพราะว่าลูกเนี่ยเคยไปอยู่กับย่าและลูกก็เคยเอายา ล้างห้องน้ำหยอดให้ย่ากินทุกวันคงจำข่าวนี้ได้เนี่ยนะแล้วเราก็ไปเจอน้องเราก็ถามน้องว่าแล้วแผลที่ตัวเนี่ยเจออะไรน้องก็บอกเวลาน้องเครียดจะจัดน้องจะเอาเหล็กร้อนๆอังกับไฟแล้วนาบหัวนาบหน้า ตอนนั้นหลายคนก็บอกเฮ้ยแล้วเด็กมันจะอยู่ยังไงอะจำได้ใช่ไหมรู้สึกจะประมาณเดือนก่อนล่าสุดฮะเราไม่ได้ลืมนะฮะเรื่องแบบนี้และมีคนดูถามมาเด็กบอกอยากได้ชุดกีฬา
ค่ะ ค่ะ
เราก็เอาชุดกีฬาไปให้ แม่กับพ่อก็เคยบอกกับเราว่ากลางคืนกลัวเพราะไม่รู้ว่าลูกชายคนนี้จะทำร้ายน้องๆหรือเปล่าเพราะวันที่กลับมาครั้งแรกเลยเนี่ยปรากฏว่าลูกชายมันก็หาย
ค่ะ
ก็ตามหากันปรากฏไม่ได้ไปไหนฮะหลบอยู่กับน้องซึ่งเป็นออทิสติกแล้วทันทีที่แม่กลับมาเจอปุ๊บว่าอ้าวอยู่กับน้องที่เป็นออทิสติกน้องวัย11ก็บอกพลาดแล้วจำได้ใช่ไหม
อืม ค่ะ
แม่ก็ยิ่งกลัวหนักว่าเดี๋ยวจะทำอะไรน้องหรือเปล่าคุณผู้ชมครับแจ้งให้ทราบล่าสุดนะฮะวันนี้ผู้สื่อข่าวเดินทางไปที่บ้านหลังนี้ฮะเพื่อจะถามว่าน้องคนนี้อยู่ยังไงแม่ยังผวาอยู่ไหมปรากฏว่าวันนี้เราไปตรวจสอบเราไม่เจอน้องวัย11แล้วนะฮะถามคุณแม่ว่าเกิดอะไรขึ้นคุณแม่บอกว่าตอนนี้ต้องขอบคุณกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ฮะรับตัวน้องไปอยู่เรียบร้อยแล้ว
ค่ะที่กรมกิจกรรมเด็กและครอบครัวกรุงเทพมหานครค่ะ
นี่ เพราะก่อนหน้านี้เห็นว่าไงเลยมีบรรดาโซเชียลอีกแล้วตั้งคำถามบอกอ้าวพม.เอาไปเลี้ยงไหมกล้าเลี้ยงไหมปรากฏว่าเขารับไปแล้วนะฮะแล้วเบื้องต้นคุณแม่บอกเลยเนี่ยนะฮะว่าทางพม.เนี่ยรับไปดูแลที่สำคัญคือเอาน้องไปตรวจสภาพจิตใจที่โรงพยาบาลรามาธิบดีจนกระทั่ง2 กรกฎาคมที่ผ่านมาพม.ก็เลยมารับน้องและน้องก็ไม่ปฏิเสธด้วยคุณแม่ยังเล่าให้เราฟังเนี่ยนะฮะว่าไปเยี่ยมน้องเอเนี่ยคุณจิตดีมาแล้ว2 ครั้งปรากฏว่าน้องหัวเราะแล้วก็ยิ้มแย้มไม่น่าบึ้งเหมือนตอนอยู่กับบ้าน และน้องมาบอกกับแม่ด้วยว่าแม่ครับแม่รักผมหรือเปล่าถ้ารักผมผมขออยู่กับพม.เขา
อืม
แสดงว่าเล่นกันไงมีเพื่อนเล่น
อยากอยู่ที่นี่ครับมันกว้างดีของกินก็เยอะแล้วก็อร่อยมาก
และเจ้าหน้าที่พม.ก็บอกกินเก่งมากคือสุดท้ายเด็กก็คือเด็กวันยังค่ำเห็นไหมฮะเพราะก่อนนั้นทุกคนบอกใครจะกล้าเอาไปเลี้ยง
ใช่ค่ะ อืม
เพราะน้องแอบหยอดยาฆ่าหญ้าให้คุณย่ากินเนี่ยนะฮะจนกระทั่งตายแต่เอาไปว่าวันนี้คุณแม่ยืนยันนะลูกเขาปกติแล้วฮะตอนนี้แม่ไม่กังวลอะไรแล้วตลอดระยะเวลา19 วันที่ลูกไปอยู่ก็เห็นบอกว่าทางเจ้าหน้าที่เขาสอนคัดลายมือ แล้วก็เข้าร่วมกิจกรรมเดี๋ยวตอนนี้ทางพม.เนี่ยกระทรวงพัฒน์เขาจะมาคุยกับคุณแม่ด้วยนะว่า
อืม
คือยังไงคุณแม่คือจะสอนคุณแม่กับคุณพ่อว่าทำยังไงเนี่ยเวลาเลี้ยงเด็กแบบเนี้ย
อืม
คือพม.เหมือนกับเอาไปปรับสภาพตัวเด็กก่อน
อืม
ก็อย่างที่บอกเด็กเขามีประวัติถูกไหมว่าเขาทำอะไรมาก่อนหน้านี้เนี่ยนะฮะถึงขนาดเคยอะไรนะเอาเผารองเท้าใช่ไหมที่แม่รับมาแสนกว่าบาท
ใช่ที่แม่รับ ค่ะหมดเลย
พม. เอาไปดูแล้ว
อืม
แล้วพม.ก็เข้ามาแนะนำว่าเดี๋ยวจะส่งเด็กกลับมาแล้วจะอยู่ยังไงแต่ถ้าเด็กไม่อยากกลับเขาก็จะดูแลต่อนะฮะไหนลองฟังเสียงแม่ดูหน่อยฮะ
ค่ะ
มี อาการร่าเริงค่ะมีพฤติกรรมร่าเริงไม่บึ้งตึงเหมือนอยู่ที่บ้านนะคะก็ร่าเริงดี ค่ะ ชัดเจนคือเขาเหมือนเขาพอใจใน สภาพแวดล้อม ค่ะเกี่ยวกับสภาพแวดล้อมแม่เข้าใจว่าอย่างนั้น ค่ะสภาพแวดล้อมแล้วก็เพื่อน อะไรลักษณะแบบนี้ค่ะการอยู่ บางทีมันขัดสนเกินไปเด็กเขาอาจจะไม่คุ้นเคย ก็ยินดีรับน้องมาอยู่ด้วยถ้าน้องเขาเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีอย่างถ้าอย่างนี้มันคือมันไม่เป็นไรแล้วไม่เป็นไรแล้วก็ยินดีตลอดยินดีเสมอว่า จะรักษาไปด้วยดูแลไปด้วยถ้าน้องยังคงเป็นอย่างนี้ก็ได้ แม่ไม่ได้ว่าอะไรก็คือ
นี่แหละครับอ่ะเคยเป็นข่าวที่ก่อนหน้านี้ทำให้คนไทยช็อกพอสมควรว่าเด็กคนหนึ่งทำได้ขนาดนี้เลยเหรอแต่วันนี้เด็กก็ยังคือเด็กนะฮะ
11 ขวบ ใช่